ฝนมักตกในวันที่เราไม่ได้พกร่ม ปัญหามักเข้ามาในวันที่เราไม่ได้เตรียมใจใช่ไหมโยม แต่พระอาจารย์อยากจะบอกว่าอดทนเถอะ บทเรียนจะทำให้เราฝ่าฝนไปได้แม้วันข้างหน้าจะไม่มีร่ม นั่นหมายความว่าอะไรโยมหมายความว่าปัญหาอุปสรรคที่ถาโถมเข้ามาในชีวิตของเราแบบเราไม่ทันตั้งตัวโยม นะฮะมันก็สามารถในการที่จะเกิดได้ทุกโอกาสทุกเวลาทุกสถานการณ์ นะฮะ เราไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจอะไรเยอะเลยใช่ไหมโยม แต่อยากจะบอกโยมว่าอดทนเถอะโยม นะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เช้าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปได้นะฮะเพราะอะไรโยม เพราะบทเรียนจะทำให้เราฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคนั้นไปได้ นะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังธรรมทั้งหลายสู้ๆนะฮะ ไม่มีใครไม่มีปัญหาหรอกโยมคนทุกคนมีปัญหาด้วยกันทั้งนั้นปัญหาแต่ละคนก็แตกต่างกันออกไปนะโยมเนาะ